สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาถ่ายอยู่ฝายน้ำล้นห้วยกองสี แต่ว่าห้วยกองสีมันบ่ค่อยมีน้ำปานใดเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่กี้น้ำมันสิไหลผ่านจากนี่ไปนี่ นี่ บัดนี้มันบ่เลยบ่มีน้ำ มันแล้ง อันนี้เป็นฝายน้ำล้นห้วยกองสี มื้อวานป้าเดือนไปห้วยข้อง มื้อนี้มาห้วยกองสี มาถ่ายทำธรรมชาติให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ห้วยกองสีเลยไปพู้น เป็นป่าอ้อยเขาเจ้า เบิ่งบรรยากาศห้วยกองสีเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนถ่ายทำให้เบิ่ง ถ่ายทำห้วยกองสี ยามน้ำมามันสิขึ้นทางนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เขาเฮ็ดกั้นน้ำไว้ เวลาน้ำโตนลงมา เขาสิเฮ็ดก้อนหินเป็นก้อนเป็นก้อน กันน้ำบ่ให้มันกระเซ็นหลายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังมีน้ำหลายกว่าห้วยข้องอยู่ ห้วยข้องบ่ค่อยมีน้ำ ห้วยกองสียังมีน้ำอยู่ เพราะว่าเพิ่นสูบน้ำไปใช้ประปาทางในบ้านเนาะค่ะเนาะ ยังมีจอกมีแหนหลายอยู่ ลูกหลานป้าเดือนกำลังพากันเก็บหอย พากันงมหอย มีบ่ล่ะ พอได้อยู่บ่ ได้จักตอนไป ได้จักโตไป ตัวใหญ่บ่ เบิ่งพากันงมหอยอยู่น่ะ ห้วยกองสียังมีน้ำหลายกว่าห้วยข้องอยู่ ห้วยข้องน้ำบ่หลาย เบิ่งจอกนะ เขาเจ้ามาหาปลาอยู่ฝั่ง เบิ่งเขาเจ้าสาปลา เบิ่งเขาเจ้าสาปลา เขาเจ้าสาปลาแบบสมัยตะกี้ก็สาจั่งซี้ล่ะ สาปลาเอาน้ำพอได้นั่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเขาเจ้าสาปลา ชีวิต เบิ่งเพิ่นสาปลาเด้อค่ะเด้อ แดดฮ้อนฮ้อน พู้นต้นยางใหญ่ แดดฮ้อนคักฮ้อนแน่ พากันได้บ่ ฝั่งทางพู้นเขาเจ้าคือสิแม่นตัดหญ้า ตัดหญ้าหรือตัดไม้เนาะ โอ้ ตัดไม้ เครื่องตัดไม้ เขาเจ้าตัดไม้ยูคาต้น ทางพู้นเขาเจ้า ฝั่งทางพู้นเขาเจ้าตัดไม้ยูคาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งน้ำ มีจอกพร้อม เอาจอกใส่อันนั้นไปไว้ใส่ปลาบ้านเฮานี่เด้อ จอกน่ะ เอาจอกไปเลี้ยงบ้านเฮานี่ เบิ่งเขาเจ้าเผาอั่นหน่อไม้ เผาให้เกิดใหม่คือจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ พุ้นน้ำ อันนี้ห้วยกองสี ตั้งแต่ป้าเดือนเป็นเด็กน้อย ป้าเดือนก็เคยมา มาสองทางเนาะ บ้านป้าเดือน นาป้าเดือนอยู่ทางคุ้มน้อย เขาเอิ้นห้วยข้อง ทางคุ้มใหญ่เขาเจ้าเอิ้นห้วยกองสีเนาะค่ะเนาะ น้ำไหลมาคนละหม่อง ห้วยข้องกับห้วยกองสี มื้อนี้พามาเบิ่งห้วยกองสี ไคอยู่น้ำห้วยกองสีหลายอยู่ ได้จักกันนั่นบ่ ได้จักหน่อยบ่ เขาเอารถมาจอดหาอั่นปลาหาปูเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติ เจ้าเผาป่า เขาเจ้าเฮ็ดกระท่อมไว้ถ้านั่ง กระท่อมนาไว้ถ้านั่ง เวลาปลามา เขาเจ้ามานั่งนอนเล่นอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ มาหาปลา ต้นสัก เขาเจ้าขุดคลอง ไปอั่นงมรอมื้อนี้มีบ่นี่ ตามีบ่ นี่ อันนี้น้ำมันอันคอนหม่องหั้นหม่องนี้ เขาเจ้าก็มาหาปลาเนาะ โอ้ เบิ่งเขาเจ้าปลูกมันลามลงมาฮอดพี้ เพิ่นปลูกมัน ปลูกนำคูสา มันกำลังเกิดเนาะค่ะเนาะ ปลูกอ้อย ปลูกมัน เบิ่งธรรมชาตินำป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ให้ทางห้วยกองสีเพิ่นปลูกอ้อยหลาย กอไผ่ เขาเจ้าปลูกกอไผ่ไว้ เบิ่งน้ำหลายหลายพุ้น เบิ่งเขาพากันงมหอย
น้ำเลิกแต่ว่า
น้ำเลิกติ เย็นบ่น้ำ โอ้ เลิกเติบอยู่ต้นนี่น้ำเนาะ นี่ห้วยกองสี
ไม่ใช่ใช่ปะ
ใส่ล่ะ
บ่ล่ะ
ป๊าด หน่วยบักใหญ่ หอยกีบกี้ติ หอยหยัง หอยกาบ ป๊าด หอยกาบหน่วยใหญ่แท้ หอยกาบหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ เออ ใครอยู่เอากะต่าไป <laughs> มันจั่งค่อยบ่นั่น ยายเอากะต่ามาอยู่ตั๊ว เพราะว่างมหอยใส่กะต่ามันจั่งค่อยสิบ่อมน้ำ ป๊าด หอยกาบหน่วยใหญ่ตัวนี้แหม เออ อันเทิงหอยกาบ เทิงหอย อันหอยลายติล่ะ หอยเล็บม้าหั่นติ ให้เบิ่งบรรยากาศ อันนี้อันจักโมงแล้วเนาะนี่เนาะ สิบ่ายแล้วล่ะ แต่ว่าตะเว็นมันยังส่องอยู่เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนได้มายืนเบิ่งอันอยู่พุ่มต้นยูคานี่มันฮ้อน อยู่พุ้นมันแดดคักโพด ให้เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติห้วยกองสีนำกันเด้อค่ะเด้อ ห้วยข้องน้ำยังอันบ่หลายปานนี้ซ้ำ ห้วยกองสีน้ำยังหลาย เพราะว่าเพิ่นเอาน้ำไปอันให้ชาวบ้านกินใช้เนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นน้ำประปา เอามาจากนี่ เบิ่งแหน่ บรรยากาศธรรมชาติ ถ่ายให้เบิ่ง พุ้นท้องฟ้า แดดแจ่มแจ่ม เบิ่งแหน่ แดดแจ่มเนาะค่ะเนาะ เดือนถ่ายธรรมชาติให้เบิ่ง หลายปีแล้ว จนว่าป้าเดือนอายุหลายแล้ว เพิ่งได้มานี่ล่ะ มาอันอีกรอบหนึ่ง ห้วยกองสี ตั้งแต่ป้าเดือนเป็นเด็กน้อยก็มาเล่นห้วยกองสี มางมหอย มาอั่นหาปลา มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่สมัยแต่กี้ ไปเลี้ยงทางห้วยข้องแหน่ ห้วยกองสีแหน่ จั่งซี้แหม แต่กี้ แต่ว่าน้ำแต่กี้หลายกว่านี้ น้ำหลายหลาย น้ำเย็น ฟังทางพุ้นเขาเจ้าอันนั้นก็เสียงอันดังแหน่เด้อค่ะเด้อ เขาเจ้าตัดไม้ยูคา เขาเจ้าตัดไม้ยูคาทางพุ้น สิพาย่างไปเบิ่งทางพี้ ทางพุ้นก็รถ ทางรถเพิ่นเฮ็ดทางดีดีเนาะค่ะเนาะ ทางหม่องใดก็ดีเบิดช่วงนี้ เพราะว่าคนลามออกมาอยู่นำท่งนำท่าหลายคุมื้อนี้ คนย้ายมาอยู่นำท่งนำท่าหลาย สมัยแต่กี้อยู่แต่ในบ้าน บัดนี้เขาเจ้าย้ายออกมาเบิด มันเจริญเนาะค่ะเนาะ ไฟฟ้าดึงถึงเบิดซุหม่อง พู้นน่ะ เขาเจ้าย้ายมาอยู่นำท่ง มาเฮ็ดเฮือนอยู่ท่งเบิด เบิ่งแหน่ บรรยากาศแหม น่ะ พู้นน่ะ ต้นยางใหญ่ นี่ต้นยางใหญ่เนาะค่ะเนาะ ต้นยางคู่กัน หาหอยหาปลา พู้นซุมหนึ่งหาอยู่ งมหอย น้ำเลิก ได้บ่มุ้ย เหรอ <laughs> บ่ได้เอาห่วงยางมานำเนาะ อันจั่งค่อยสิได้ลอยน้ำง่าย แม่บ่ลงดอก เพราะว่าแม่ย้านน้ำ สมัยแต่เป็นเด็กน้อยเคยมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ตายน้ำอย่าว่าจักเทื่อ เขาเหยียบท้องออก น้ำไหลปูดๆ ออกจากปาก เคยตายน้ำมาแต่น้อย แต่บ่กล้าลงน้ำดอก ย้าน โอ้ ผักบุ้งน่ะ ป้าเดือนสิให้เบิ่งบอนเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแดดแดดแดด อันนี้ป่าอ้อยเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งธรรมชาติ พุ้นกฐิน ป้าเดือนสิเก็บไปไว้กินบ้าน ป้าเดือนสิให้เบิ่ง อันนี้ดอกหญ้าธรรมชาติงามงาม เบิ่งดอกไม้ดอกหญ้าธรรมชาติงามคือหยังนี่ มึง ดอกอิหยังน้อนี่เนาะ อันนี้ดอกหญ้าธรรมชาติเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนให้เบิ่ง พุ้นน่ะ โอ้ ปลาบ่อนยองแยงยองแยงอยู่น่ะ มีปลาบ่อนนำ อันนี้ยอดเงาะ สมัยแต่กี้ป้าเดือนนั่นเคยมาเก็บอันนี้ล่ะ ยอดเงาะซุมนี้ก็กิน มันสิเป็นเหลืองๆ เนาะค่ะเนาะ นี่เขาเอิ้นยอดเงาะ นี่เขาเอิ้นยอดเงาะเนาะค่ะเนาะ ที่ป้าเดือนเป็นเด็กน้อยมาเลี้ยงควายสมัยแต่กี้ ป้าเดือนก็มากินจั่งซี้ล่ะ มากินเงาะ ยอดเงาะ พากันเลี้ยงควายไปนำ เก็บไปนำ ใส่ถุงไปนำ ไปกินเนาะค่ะเนาะ มันเกิดตามธรรมชาติ เบิ่งบอน บอนใหญ่ใหญ่ ป้าเดือนสิให้เบิ่งพุ้นน่ะ บอนใหญ่คักใหญ่แน่ ใบบ่เริ่มเทิ่มเลยเบิ่งแหน่ ป๊าด บอนใหญ่คัก พุ้นน่ะ อันนี้บอนอิหยังบุใหญ่คักให้ ป๊าด ต้นบักใหญ่เลยค่ะ เบิ่งแหน่ เห็นบอนบ่ใหญ่ใหญ่พุ้นน่ะ ป้าเดือนให้เบิ่งบอนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งบอนใหญ่ดูพุ้นน่ะ โอ้ บอนใหญ่คักแม่ ป้าเดือนสิเอาไปปลูกบ้านจักอันกันนะ คืองามแท้บ่ งามคักให้เนาะ เบิ่งแหน่ บอนงามให้ ใบใหญ่ใหญ่ ต้นใหญ่ใหญ่ อันนี้แม่นบอนหยังน้อนี่เนาะ บอนหยังคือต้นใหญ่แท้เนาะ บอนหยังต้นใหญ่แท้เนาะ บอนต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ ต้นบอนบักใหญ่เลย ต้นใหญ่คักใหญ่แน่ ป่าอ้อยเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ ป่าอ้อย นั่นคือสิแม่นข่าเขาเจ้ามาปลูก ป๊าด บอนนี่หยังคืองามแท้ ใบใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย ป้าเดือนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งอีก ให้เบิ่งธรรมชาติ ป่าอ้อย เขตนี้มีแต่ป่าอ้อยเบิด อ้อยกำลังงามเนาะค่ะเนาะ ป่าอ้อยเขาเจ้า ดอกไม้ธรรมชาติงามงาม เบิ่งแหน่ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางไหนก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนให้เอาบรรยากาศห้วยกองสีมาให้เบิ่ง ให้เบิ่งบอน จบคลิปหม่องบอนงามๆ ขึ้นปีใหม่ของคนไทยก็ให้อยู่ดีสำบาย เจริญรุ่งเรืองเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ สุขภาพแข็งแรง ป้าเดือนสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ป้าเดือนฮ้อนแล้ว แดดฮ้อนฮ้อน อีกจักหน่อยจั่งค่อยสิมาถ่ายทำอีกมุมพุ้นให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ หม่องนี้ก็สิจบคลิปไว้แค่ต้นบอนนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะเด้อ เพื่อนใหม่มาก็ให้กำลังใจป้าเดือนก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนสิจบคลิปไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ